สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นสถิติในเรื่องของการเล่นเกมรับของเราที่เรียกได้ว่าย่ำแย่เสียเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียประตูเร็วที่ทำให้เราต้องเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน และหากเราไปย้อนดูในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วก็จะพบว่าเมื่อใดก็ตามที่เราถูกนำไปก่อนแบบนั้น โอกาสที่เราจะกลับมาคว้าชัยชนะนั้นมันมีน้อยมากๆ และในตอนนี้สถิตินี้ก็เรียกได้ว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบ 29 ปีสำหรับทีมของเราเลยทีเดียว ด้านฮาวิเอลเลียตอดีตมิดฟิลด์เด็กปั้นของเราที่ในตอนนี้ย้ายไปอยู่กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าก็กำลังเจอวิกฤตอย่างหนักหลังจากตัวของทางอูไนเอมิรีมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาไปแบบตรงๆเลยทีเดียว ขณะที่ทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของเราก็ดูเหมือนว่าจะอดรนทนไม่ไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีการออกมาฟาดแรงๆเลยว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้มีปัญหาเหลือเกิน การเล่นก็ไร้แบบแผนไม่มีโครงสร้าง ไม่มีระบบ และนั่นก็กลายมาเป็นต้นตอของปัญหาที่ทำให้เราต้องเจอกับวิกฤตอยู่ณเวลานี้ ส่วนบอร์ดบริหารของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรานั้นก็มีกระแสข่าวออกมาว่า พวกเขาเองก็เริ่มทนไม่ไหวกับสิ่งที่เห็นอยู่ณปัจจุบัน และอาจจะมีการสั่งปลดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกลางฤดูกาลหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นกว่านี้ โดยมีแผนการจะไปทาบทามตัวของทางเยอร์เกนคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากลับมานั่งเก้าอี้อันคุ้นเคยอีกครั้ง ทีนี้เราจะมาเริ่มไล่เรียงจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมคู่อริตลอดกาลของเราอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนเลย หลังจากพวกเขาเพิ่งจะคว้าชัยชนะเหนือทีมของเรามาในสัปดาห์ที่แล้ว และในตอนนี้มันก็ได้เสริมสร้างความมั่นใจให้กับทีมของทางรูเบนอาโมริมเป็นอย่างมาก หลังจากพวกเขาเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็เอาชนะทีมแกร่งอย่างทางนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาได้ 4-2 นั่นทำให้ณปัจจุบันสิ่งที่หลายคนมองว่าลิเวอร์พูลของเราอยู่ในช่วงวิกฤตจริงๆ ก็เพราะในตอนนี้แม้กระทั่งทางเรดเดวิลก็ยังทำคะแนนแซงหน้าทีมของเราไปแล้วอยู่1แต้มทำให้ลิเวอร์พูลหล่นลงไปรั้งอยู่เพียงแค่อันดับที่ 7 ของตารางเท่านั้น หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวตัวของทางอโมริมก็ยังมีการออกมาขยี้เพิ่มเติมด้วยว่าผลงานของพวกเขาในการเผชิญหน้ากับทางไบรตันเล่นได้ดีกว่าตอนที่เจอกับทางลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไป นักเตะของเราเข้าใจแล้วว่าพวกเขาจะต้องทำอะไรในจังหวะไหนและแบบไหนกันนะ อาโมริมกล่าว เราต้องดิ้นรนเหมือนกันในช่วงท้ายเกม แต่มันก็คงจะไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรอกหากเราไม่ต้องดิ้นรนแบบนั้น ผมมีความรู้สึกว่าเราเล่นได้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากกว่าตอนที่เราเอาชนะทางลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไปนะ คุณสามารถที่จะพูดได้เลยว่าลิเวอร์พูลไม่สมควรที่จะคว้าชัยชนะในเกมนั้นเลย และเราเองต่างหากที่สมควรจะคว้าชัย เกมนี้เราได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำได้ และผมก็รู้สึกว่าผมมีความครบเครื่องมากยิ่งขึ้นนะ ในฐานะผู้จัดการทีม เราคว้าชัยชนะได้อีกครั้ง นอกเหนือจากเกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เมื่อเราได้ดูความหยิ่งผยองของทางรูเบนอาโมริมกันไปแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาดูสถานการณ์ที่เรียกได้ว่ายากลำบากสุดๆของผู้จัดการทีมของเราเองอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตกันบ้าง เพราะความปราชัยที่เราบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดกลับออกมาในการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น 3-2 มันได้สร้างอีกหนึ่งสถิติที่เลวร้ายให้เกิดขึ้น เพราะมันทำให้ลิเวอร์พูลของเราเป็นทีมที่เสียประตูในช่วง 15 นาทีแรกถึง 4 นัดติดต่อกันในการแข่งขัน 4 เกมหลังสุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและนั่นก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคมในปี 1996 หรือ 29 ปีที่แล้วอีกด้วย จุดเริ่มต้นจากการที่เราบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สปาร์คจากนั้นก็มาเจอทีเด็ดของทางเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและล่าสุดกับทางเบรนท์ฟอร์ดที่เราต่างก็เสียประตูไปก่อนในช่วง 15 นาทีแรกด้วยกันทั้งสิ้น แต่สิ่งที่น่าอนาจใจก็คือ หากเราย้อนกลับไปดูแม้กระทั่งในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ที่ลิเวอร์พูลของเราสามารถที่จะผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ แต่หากเกมไหนก็ตามที่เราเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน ก็จะเห็นได้เลยว่าการแก้เกมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้น มันช่วยเหลือทีมของเราได้ค่อนข้างน้อย เพราะตลอดทั้ง 38 เกมในการแข่งขันฤดูกาลก่อนนั้น มันมีอยู่ 13 เกมที่เราถูกทำประตูขึ้นนำไปก่อน แล้วในนั้นเราสามารถที่จะพลิกกลับมาคว้าชัยชนะได้เพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ เรากลับมาคว้าชัยชนะได้เพียงแค่ 4 เกมจริง ๆ ส่วนอีก 7 นัดเป็นการที่ลงเอยด้วยผลเสมอกันไป และมีเกมที่เราพ่ายแพ้มา 2 นัด นั่นจึงสะท้อนให้เห็นเลยว่าเวลาใดก็ตามที่เราเสียประตูไปก่อน โอกาสที่เราจะพลิกสถานการณ์กลับมานั้นเป็นไปได้ยาก และหากเกมรับของเรายังคงมีปัญหาเช่นนี้ต่อไป มันก็จะทำให้สถิตินี้อาจจะยืดยาวขึ้นไปมากกว่านี้อีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นควันหลง การเผชิญหน้ากันระหว่างทีมของเรากับทางเบรนท์ฟอร์ดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกัน เพราะนั่นก็ทำให้เราได้เจอกับคนที่คุ้นหน้าอย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตมิดฟิลด์กัปตันทีมระดับตำนานที่เคยช่วยให้ทีมของทางเยอร์เกนคล็อปป์ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี เช่นเดียวกันกับการเถลิงแชมป์ฟุตบอลยุโรปอย่างรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วอีกด้วย อีกหนึ่งคนที่ก็เป็นคนคุ้นเคยของเราก็คือทางคีวินคีเลเฮอร์ผู้รักษาประตูที่เพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและย้ายข้ามฟากไปอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 18 ล้านปอนด์ ตัวของเคเรเฮอร์เองก็ได้รับการยกย่องจากทางเยอร์เกนคล็อปป์ด้วยซ้ำไปว่านี่คือผู้รักษาประตูมือสองที่เก่งที่สุดในโลกและตอนนี้เมื่อทีมของเราต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูมือสองมาเป็นตัวของทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่หลายคนก็ยังบอกไปในทิศทางเดียวกันว่าหากมีลูกหมีอย่างทางคิเลเฮอร์อยู่หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะดีกว่านี้ แม้กระนั้นหลังเกมที่ทางเบรนท์ฟอร์ดคว้าชัยชนะเหนือทีมของเราได้นักข่าวก็เข้าไปสอบถามความรู้สึกของตัวเฮนเดอร์สันและเขาเองก็ยังคงให้ความเคารพกับสโมสรเก่าอย่างยิ่งยวดโดยปฏิเสธที่จะพูดถึงวิกฤตของทางลิเวอร์พูลในตอนนี้ เรามองดูไปทั้งสนามนะและคุณก็จะเห็นได้ว่านักเตะของพวกเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะเฮนเดอร์สันกล่าว ผมมองไม่เห็นจุดอ่อนของพวกเขาเลยจริงๆใช่เลยผมรู้ว่าผลการแข่งขันในช่วงหลังของพวกเขามันอาจจะไม่ดีนะแต่พวกเขาก็มีนักเตะระดับท็อปอยู่มากมายและเป็นทีมระดับท็อปด้วยเช่นเดียวกัน มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่พวกเขาจะจับจังหวะได้เราเริ่มเดินหน้ากันต่อไปผมคิดว่ามันมีหลายเหตุผลนะว่าทำไมพวกเขาถึงยังไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในระดับสูงเหมือนการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังคงเป็นทีมระดับโลกอยู่ดี เมื่อใดก็ตามที่คุณลงสนามโดยมีนักเตะระดับโลกมากมายเต็มทีมแบบนั้นบางครั้งมันก็อาจจะเจอกับเรื่องที่ยากลำบากได้เหมือนกันนะและผมก็คิดว่าในช่วงหลังพวกเขาก็ประสบปัญหาแต่มันจำเป็นจะต้องมีความสามัคคีกันเข้าไว้และตอบโต้กับปัญหาที่เกิดขึ้น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากเราฟังหนึ่งในอดีตนักเตะที่กลับมาเผชิญหน้ากับทีมของเรากันไปแล้วคราวนี้เราก็จะมาดูอีกหนึ่งคนที่เขาเองก็เพิ่งจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปแบบสดๆร้อนๆในช่วง deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮอร์วีเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเองหลังจากเขาย้ายไปอยู่กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวในเบื้องต้นพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดหากตัวของทางเอลเลียตนั้นลงสนามครบตามจำนวนที่มีการกำหนดเอาไว้ที่10เกมด้วยกัน ซึ่งนอกเหนือจากเงื่อนไขนี้แล้วเรายังมีการแนบเงื่อนไขพิเศษที่จะทำให้เราได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากทางแอสตันวิลล่ามีการขายเขาต่อไปในอนาคตข้างหน้ารวมไปถึงเงื่อนไขที่จะทำให้เราสามารถซื้อตัวเขากลับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามเส้นทางอาชีพของทางเอลเลียตกับทางแอสตันวิลล่านั้นกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ เพราะจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เขาก็เพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามในทีมของทางอูไนเอมิรีไปเพียงแค่ทั้งหมด 167 นาทีเท่านั้น แล้วก็ยังเป็นตัวสำรองที่ไม่ถูกใช้งานตลอดช่วง 3 เกมหลังสุดของทางแอสตันวิลล่าอีกด้วย แต่สิ่งที่เลวร้ายมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือในการแข่งขันนัดล่าสุดที่ทางแอสตันวิลล่าเปิดสนามวิลล่าปาร์คของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวของทางเอลเลียตนั้นกลับไร้รายชื่อไม่มีชื่อทั้ง 11 ผู้เล่นตัวจริงหรือแม้กระทั่งตัวสำรองมันยิ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าในตอนนี้เขาได้กลายมาเป็นส่วนเกินในทีมของทางเอมิรีไปแล้วอย่างแท้จริง ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นในเกมที่ตัวของทางเอลเลียตไม่มีรายชื่อแอสตันวิลล่ากลับทำผลงานได้ดีด้วยการที่พวกเขาพลิกล็อกหักปากกาเซียนแทบจะทุกสำนักคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลามาได้1-0 จากประตูโทนของทางแมตตี้แคชตั้งแต่นาทีที่ 19 ของการแข่งขัน นั่นจึงทำให้บรรดากูรูทั้งหลายชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของตัวเอลเลียตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีโอกาสที่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ได้ย้ายไปอยู่กับทางแอสตันวิลล่าแบบถาวรซึ่งในทิศทางตรงกันข้ามมันอาจจะเป็นผลดีกับทีมของเราหากสุดท้ายแล้วเอลเลียตได้กลับมาอยู่กับสโมสรอันเป็นที่รักยิ่งของเขาอีกครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะขยับมาดู2นักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ดังในตำแหน่งศูนย์หน้าที่ก็เพิ่งจะมีการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาคนหนึ่งก็คือทางอเล็กซานเดอร์อิซัคที่ย้ายจากทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาอยู่กับทีมของเราด้วยสนนราคา 125 ล้านปอนด์ในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์อย่างแท้จริงในตลาดรอบที่ผ่านมาส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นมหากาพย์ด้วยเช่นเดียวกันกับในรายของทางวิกเตอร์เยอเคเรสที่เขาย้ายจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งเจ้าตัวก็มีปัญหากับต้นสังกัดเก่ากว่าที่จะได้ย้ายทีมมาลงเอยกับทางเดอะกันสเนอร์ดังกล่าว ล่าสุดตัวของทางเยอเคเรสก็มีการไปออกรายการในช่อง TikTok ของทางบัลลงดอร์และผู้ดำเนินรายการก็ให้เขาจัดอันดับ 10 นักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตำแหน่งกองหน้าทั้งในอดีตและปัจจุบันแต่ไม่ได้ให้เขาเป็นคนเลือกเองโดยพวกเขาจะมีการพูดรายชื่อนักเตะขึ้นมาแล้วให้จัดอยู่ว่าจะอยู่ในอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 10 ตรงไหนกัน แต่เมื่อพูดถึงหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาอย่างตัวของทางอีซักทางเยอเคเรสกลับเอาเขาเอาไว้เพียงแค่บ๊วยหรืออยู่ในอันดับที่ 10 กันเลย โอ้พระเจ้าผมจำเป็นจะต้องเอาเขาเอาไว้ในอันดับที่ 10 นะขอโทษด้วยนะอเล็กซานเดอร์จริงๆแล้วนายไม่ควรจะอยู่อันดับที่ 10 เลยแต่ ranking ของผมมันไม่ได้เป็นไปอย่างแผนการที่วางเอาไว้ซึ่งนายก็น่าจะรู้ดีนะเยอเคเรสกล่าว ดังนั้นในตอนนี้เราขอเอานายเอาไว้ในอันดับนี้ก็แล้วกันแล้วเอาไว้เราค่อยมาเปลี่ยนกันทีหลังนะ ซึ่งแม้ว่าตัวของทางเยอเคเรสจะมีการพูดเอาไว้เช่นนั้น แต่ท้ายที่สุดเขาก็จับทางอีซักเอามาไว้ในอันดับที่ 10 จริง ๆ ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนได้เห็นถึงฟอร์มการเล่นของตัวอีซัก โดยที่ณปัจจุบันเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะสามารถทำประตูในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเราได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น จนหลายต่อหลายสื่อก็มีการวิเคราะห์กันไปว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราหรือไม่ กับการที่เขาย้ายทีมเข้ามาด้วยค่าตัวมหาศาล แต่กลับมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตและการปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่ แถมณปัจจุบันเจ้าตัวก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปอีกด้วย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็มีการพูดพาดพิงมาถึงผู้เล่นในแนวรุกของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เราก็พยายามที่จะไล่ล่าตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีการถอนเรื่องนี้ออกไปในท้ายที่สุด นั่นก็คือในรายของทางอองตวนเซเมนโยสตาร์ดังจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธเพราะอย่างที่เราก็รับทราบกันดีอยู่แล้วว่า ตัวของทางริชาร์ดฮิชผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเรามีสายสัมพันธ์อันดีกับทางเซเมนโยและเป็นคนที่เซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาอยู่กับทางบอร์นมัธด้วยตัวเอง นั่นจึงทำให้ทางฮิชเป็นแฟนตัวยงของเซเมนโยอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเขาก็ตัดใจไม่ได้มีการดำเนินการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา สาเหตุหลักณช่วงเวลานั้นก็คือการที่เราหวั่นเกรงว่าหากมีการไปซื้อตัวของทางเซเมนโยเข้ามา มันจะเป็นการบล็อกเส้นทางในการพัฒนาของทางลิโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเรา ทว่าจากสถานการณ์ณปัจจุบันที่แนวรุกของทางลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างค่อนข้างสเปะสปะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราที่เจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงกันเลยทีเดียว นั่นจึงทำให้รายงานข่าวจากทางคริบอลฟุตบอลสื่อชื่อดังมีการชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางบอร์ดบริหารของทีมเรามีการกลับมาหารือกันอีกครั้ง ถึงความเป็นไปได้ที่จะรื้อฟื้นแผนการในการคว้าตัวทางเซเมนโยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้านบอร์นมัธก็มีการตั้งสนนราคาของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 75 ล้านปอนด์และตัวของทางเซเมนโยเองก็กำลังระเบิดฟอร์มเทพได้ในการแข่งขันซีซั่นนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามหากเราต้องการที่จะไปคว้าตัวเขาเข้ามาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดุเดือด หลังจากทางไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์และทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็แสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูการออกไม้สัมภาษณ์เปิดใจของตัวแอนดรูโรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของเรากันบ้าง หลังจากเกมที่เราปราชัยต่อทางเบรนท์ฟอร์ด 3-2 ทำให้เราพ่ายแพ้ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมา 4 นัดติดต่อกัน และตัวของทางร็อบโบก็ค่อนข้างจะรู้สึกสะเทือนใจ มีการออกมาฟาดทีมแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเราเล่นกันแบบโคตรจะไร้ระบบและเริ่มจะหลงทางกันไปแล้ว เราไม่ได้ทำงานกันให้มากเพียงพอเวลาที่เราไม่มีบอล ส่วนตอนที่เราได้ครองบอลผมว่าเราก็มีช่วงที่เล่นได้ดีอยู่บ้างนิดหน่อยนะ โรเบิร์ตสันกล่าว แต่คุณไม่สามารถที่จะมาเยือนที่นี่แล้วคิดว่าจะเล่นใส่เบรนท์ฟอร์ดแบบสบายๆได้ พวกเขาเป็นทีมที่พร้อมสู้และสู้แม่งทุกลูกเลยนะ พวกเขาใส่คนเข้ามาในกรอบอยู่ตลอดเวลา เวลาเล่นลูกตั้งเตะ เล่นบอลยาวขึ้นมาจากแนวรับ และเก็บบอลจังหวะ2ได้หมด เรารู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะเจออะไร แต่เรากลับรับมือกับมันไม่ได้ เรามีการซ้อมรับมือลูกทุ่มไกลมาแล้วนะ แต่แค่ 5 นาทีแรกเรากลับโดนไป 3 ลูก และหนึ่งในนั้นก็กลายมาเป็นประตูขึ้นนำของพวกเขา มันไม่ดีพอ เราเล่นเข้าทางพวกเขา และหลังจากนั้นเราก็เป็นฝ่ายไล่ตามตลอดทั้งเกม ไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกหรอกนะที่จะยอมให้คุณถือครองบอลเล่นได้ตามใจ มันทุกทีมต่างก็มีแผนกันหมด โดยเฉพาะพวกเขามีเวลาซ้อมมาทั้งสัปดาห์ พวกเขามีแผนการเล่นที่ชัดเจน และพวกเขาก็ทำมันได้ดีมากๆด้วย ส่วนเราเราไม่ทำตามแผนด้วยซ้ำ มันเลยทำให้เกมยากลำบากตั้งแต่ต้นจนจบ มันกลายมาเป็นเกมที่วุ่นวายมากนะ เราไม่มีโครงสร้างหรือระบบการเล่นอะไรเลย ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น เราได้ประตูจากโมซาลาห์ก็จริง แต่ถ้าเราสามารถที่จะตามตีเสมอได้ ผมมองว่ามันก็คงจะเกินไปหน่อยนะ เพราะเกมนี้เราไม่สมควรจะมีแต้มเลย เราต้องวิ่งให้มากกว่านี้ ทำงานให้หนักขึ้นทั้งในสนามซ้อมและในเกมจริง เราต้องฟื้นตัวให้ดี ดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิม นี่คือลิเวอร์พูลที่ผู้คนคาดหวังผลงานจากเราเสมอ และแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราก็ต้องพาทีมกลับมาให้ได้ด้วยตัวเอง เรามีเกมอีกครั้งในวันพุธ เราไม่มีเวลาพัก ไม่มีเวลาตั้งหลัก เราต้องเดินหน้ากันต่อทันที ผมรู้สึกว่าพวกเราไม่เคยคุมเกมได้ตลอด 90 นาทีเลย อาจจะมีจังหวะของเราบ้าง แต่ไม่มากเพียงพอที่จะทำให้คู่แข่งหวาดกลัวนะ เราต่อสู้แล้วแต่ไม่สมควรจะได้รับอะไรกลับออกไป ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของทีมเราที่ในตอนนี้ก็ยอมรับกันเลยว่ามันอยู่ในช่วงวิกฤตอย่างแท้จริง คราวนี้เราจะมาดูการดำเนินการจากทางบอร์ดบริหารของสโมสรกันบ้าง เมื่ออินดี้ไคล่านิวส์มีการชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้มันมีการเรียกประชุมด่วน และผลการพูดคุยก็ออกมาว่า บางทีอาจจะจำเป็นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงกลางฤดูกาลหากสิ่งต่างๆไม่ดีขึ้นกว่านี้ และหนึ่งในชื่อที่ถูกโยนขึ้นมา ก็คือการที่อยากจะไปดำเนินการทาบทามทางเยอร์เก้นคล็อปกลับมานั่งตำแหน่งอันคุ้นเคยอีกครั้งนั่นเอง ข่าวเจาะพิเศษลิเวอร์พูลกำลังรู้สึกเป็นกังวล และเยอร์เก้นคล็อปอาจจะ say yes กลับมานะอินดี้ไคล่านิวส์โพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ของพวกเขา ทางเจ้าของสโมสรและรวมไปถึงทางผู้บริหาร เริ่มต้นจะรู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีม ไม่ใช่แค่เฉพาะผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเท่านั้น งานของตัวอาร์เนอร์สล็อตในตอนนี้อาจจะยังคงปลอดภัยอยู่แต่หากฟอร์มการเล่นของพวกเขาไม่ยกระดับขึ้นมา พวกเขาก็ไม่ลังเลเลย หากจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงกลางฤดูกาล หนึ่งในแหล่งข่าวของเรามีการออกมาเปิดเผยว่าเจ้าของสโมสรเองก็มองว่าทางเยอร์เก้นคล็อปป์บางทีเขาอาจจะเปิดกว้างสำหรับการย้ายกลับมานะ แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะยังไม่ถึงขั้นที่มีการติดต่อเข้าไปก็ตาม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ